ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับเรายังคงลงพื้นที่เกาะติดภารกิจการดำน้ำค้นหาศีรษะของนายวาสนาที่ถูกนายเกียรติศักดิ์หรือเอกหลานชายฆ่าตัดศีรษะนำไปทิ้งในบ่อทรายเหตุเกิดเมื่อวานนี้นะครับที่บ้านหนองจอกหมู่หนึ่งตำบลเขาพระอำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลาล่าสุดนะครับหลังจากที่ในวันนี้ได้มีการระดมนักประดาน้ำของหน่วยกู้ภัยห้าหน่วยเลยครับมาเสริมมาช่วยกันดำน้ำค้นหาศีรษะทั้งหน่วยกู้ภัยมูลนิธิมิตรภาพสามัคคีท่งเซียเสี่ยงถึงหาดใหญ่และก็ชุดประดาน้ำมูลนิธิช่งเต็กเสี่ยงตึงอำเภอเมืองพัทลุงชุดประดาน้ำมูลนิธิกู้ภัยร่มไทรจากจังหวัดสตูลและก็หน่วยกู้ภัยรัตภูมิธรรมาวาสนะครับโดยเริ่มสองรอบรอบเช้าตั้งแต่
เจอแล้วไหม
สิบโมงครึ่งและก็รอบบ่ายตั้งแต่บ่ายโมงครึ่งครับจนกระทั่งเกือบเกือบบ่ายสามโมงหน่วยกู้ภัยทั้งหมดก็ต้องยกเลิกภารกิจการค้นหานะครับเนื่องจากแทบไม่มีวี่แววและก็ความเป็นไปได้เลยครับที่จะหาศีรษะของนายวาสนาเจอ และก็ ต้องรอให้ลอยขึ้นมาเองนะครับ เพราะอะไรทำไมถึงต้องยกเลิกภารกิจค้นหาเดี๋ยวไปฟังเสียงพี่กู้ภัยเสียงตึงบอกให้ฟังครับ
อ่าพี่ครับสถานการณ์หลังจากที่เราค้นหารอบที่สองตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไงบ้างครับพี่
ตอนนี้จากการที่ลงไปค้นหารอบที่สองนะครับกินระยะกินพื้นที่ไปอีกประมาณ สองร้อยเมตรเหมือนกันนะครับ
ครับ
รัศมีประมาณสองร้อยเมตรก็ยังไม่พบสิ่งที่ ที่ที่ที่ผู้ต้องหาได้นำมาทิ้งไว้
ครับ
นะครับ เราก็เลยว่าวันนี้เราจะยกเลิกภารกิจก่อน
ครับ
เนาะขออนุญาตยกเลิกภารกิจก่อนเพราะว่า ความเป็นไปได้ที่จะเจอนั้นแทบจะไม่มีเลยนะครับเนื่องจากว่าจุดจุดที่เขาทิ้งแน่นอนก็ยังหาชัดเจนไม่ได้
ครับ
แต่เราได้เราได้ทำการ search ค้นหาเกินรัศมีที่เขาแจ้งไว้ด้วย
ครับ
เนาะ search search เผื่อไปแล้วก็ยังไม่เจอสิ่งที่ต้องการเนาะ ก็วันนี้ก็อาจจะต้องยกเลิกภารกิจเพียงเท่านี้ครับวันนี้ครับ
แล้วหลังหลังจากเนี้ยครับเราจะทำงานต่อไหม
หลังจากนี้ก็คงจะต้องรอปล่อยให้ลอยตามธรรมชาติ
ครับ
นะครับอาจจะใช้เวลาหน่อยเพราะน้ำค่อนข้างเย็น
ครับ
ครับอาจจะวันหรือสองวันประมาณนั้น
แล้วจะมีการค้นหาทั้งหมดตอนนี้ตั้งแต่เช้าถึงตอนนี้ครับ
ตั้งแต่เช้ารัศมีการค้นหาคือสี่ร้อยเมตร โดยรวมแล้วนะครับประมาณสี่ร้อยเมตรครับ
ครับ ความลึกนี่ประมาณเท่าไหร่ครับ
ความลึกยังอยู่ในความลึกอยู่ที่ระดับ หกถึงเจ็ด เมตร
ครับ
นะครับแต่ว่าไดนี้ไดที่สองลงไปนี่รู้สึกจะมีอุปสรรคในเรื่องของต้นไม้นะครับเพราะข้างล่างมันมีต้นไม้ใหญ่นะครับก็เลยมีอุปสรรคนิดนึงแต่ว่าในโพรงต้นไม้ที่นักดำลงไปดูเนี่ยก็ก็แจ้งขึ้นมาแล้วว่าไม่มีอะไร
ครับ
นะครับ
อ่าเจ้าหน้าที่ทั้งหมดนะครับตอนที่ลงไปรอบแรกรอบสอง
นักดำรอบนี้ลงไปสิบสองนายเหมือนกันนะครับเท่ากันกับรอบแรกครับ
ครับ อ่าใช้เวลาทั้งหมด
ใช้เวลาในการดำได้นี้ประมาณหนึ่งชั่วโมง
กี่ชั่วโมงครับพี่
ครับผม
ที่ตั้งแต่ปฏิบัติการมาสองวันมีเจ้าหน้าที่บาดเจ็บหรือว่าอะไรไหมครับ
อ่าไม่มีครับผมเจ้าที่ปลอดภัยทุกนาย
โอเคครับ
และไม่ว่าจะยกเลิกภารกิจการดำน้ำค้นหาแล้วนะครับ แต่หลังจากนั้นหน่วยกู้ภัยก็ปูพรมเดินเรียงหน้ากระดานจากบ่อทรายขึ้นไปบนเขาซึ่งทะลุไปยังบ้านเกิดเหตุได้นะครับ เผื่อว่านายเกียรติศักดิ์ผู้ต้องหาอาจจะนำศีรษะไปทิ้งในป่าสวนยาง ไม่ได้ทิ้งในบ่อทรายตามที่ให้การ แต่ว่าหลังจากที่ปูพรมค้นหาครับก็ยังไม่พบเหมือนกันนะครับ ส่วนคดีนี้หลายคนสงสัยว่าเอ๊ะทำไม เรื่องอะไรถึงได้แค้นและก็ทำกันได้ถึงขนาดนี้ครับ ทั้งที่เป็นอาแท้ๆ และก็ให้ข้าวให้น้ำกินให้เงินใช้เป็นประจำนะครับ เราได้ไปคุยกับพี่สาวของคนตายและก็ญาติของคนตายมาแล้วนะครับ หลังจากที่ทั้งสองคนได้ไปเยี่ยมนายเกียรติศักดิ์ที่โรงพักรัตภูมิมาซึ่งญาติบอกว่าเขาโกรธครับที่คิดว่าอาไปดูถูกพ่อของเขาว่าไปขโมยทีวี
เช้าเย็นเช้าเย็น ให้ทราบว่ารู้
และก่อนที่จะก่อเหตุเขาก็คิดดีแล้วครับ ไม่เสียใจยอมรับผม
ดีมีเธอมีลูกน้าหลวงไหมลูก
ผลกรรมนะครับแล้วก็ยืนยันว่านำศีรษะไปทิ้งในบ่อทรายจริงๆ
ค่ะลูกสายน้าหลวงนะลูก
นะครับหลังจากที่เรา
ไปฟังเสียงครับ
ไปเจออ่าค้นหาศพแรกๆครับ เรามีความหวังยังไงบ้างครับ ตั้งแต่เมื่อวาน
ความหวังว่าให้เจอลูก
ครับ
ให้เจอให้เจอหัวขึ้นมาเราจะได้เอาไปทำพิธี รอ รอนักประดาน้ำเขา ค้นกันอยู่ ป้าก็มีความหวังก็ไปหาหมอกับพี่สาว
ครับ
กับพี่คนนั้นแหละเราไปกันญาติ
ครับ แล้วหลังจากวันนี้ที่ไม่เจอครับ
ไป
เราเราจะมียังไงต่อครับ
ยังความหวังยังรอลูก
ครับ
รอให้เขาลอยขึ้นมา
ครับ เราได้สอบถามกู้ภัยไหมครับว่า ศพมันจะลอยขึ้นประมาณกี่วัน
เขาเขาว่าลอยขึ้นมาประมาณสามวัน ประมาณพรุ่งนี้นะว่า
ปกติน้าหลวงเขานิสัยใจคอเป็นยังไงบ้างครับ
เขากับเพื่อนฝูงอะไรเขาก็ดีเขาก็มี กับเพื่อนช่วยเหลือทุกอย่าง ไม่ว่างานอะไรใครงานศพงานแต่งเขาอยู่ในงานเขาช่วยเขาไปช่วยเป็นพ่อครัวแกงให้เขาเขาทำทุกอย่างนะหลวง
สำหรับคนชื่อชื่อเอกหรือชื่อบูดใช่ไหมแล้วปกติเขานิสัยยังไงครับ
ค่ะ เขานิสัยยังไงเขาก็แต่ก่อนแบบเขาก็ไม่ใช่เกเรอะไรลูกแต่เขาติดยานะ
ติดมานานหรือยังครับ
นานแล้วนะว่าประมาณสามสามสี่ปีได้แล้วลูก สี่ปีได้แล้วลูก
หลังแกเริ่มช็อตยาหนักเมื่อไหร่ครับ
ป้าก็ไม่ทราบไอ้นั่นนั่นนะ
แล้วเขามีความขัดแย้งอะไรกันไหมครับ
ก็เรื่องนั้นแหละเรื่อง พ่อเขาว่าเนี่ยเขาว่านะหลวงว่าพ่อเขา
แต่เรา ทีแรกเราก็ไม่ได้คิดว่ามันจะหนักแบบเนี้ยใช่ไหมครับ
ใช่ป้าไม่คิดว่าจะหนัก ไม่ ไม่คิดว่าจะทำถึงขนาดนี้ลูก
ว่าพ่อเขาเรื่องอะไรบ้างครับ
ว่าพ่อเขาเรื่องมาเอาโทรทัศน์เขา ของน้าหลวง พ่อก็ข้ามมาเอาโทรทัศน์ออกไป แล้วแต่เอก เอกว่าน้าหลวงว่าพ่อดูถูกพ่อเขา น้าหลวงไม่ได้ว่าอะไร น้าหลวงว่าแล้วทำทำไมแบบนี้นะ มาเอาทำไม น้าหลวงกลับมาทันแน่
แล้วหลังเกิดเหตุนะครับ เราได้เข้าไปโรงพักไปเจอตัวผู้ก่อเหตุไหมครับ
ไปแล้วลูกป้าไปแล้วป้าไปถามว่าเอาหัวไปทิ้งไว้ตรงไหน เขาบอกว่าเอาไปทิ้งไว้ตรงกลางน้ำ เขาบอกป้านะ
อ๋อ เขาพูดแค่ แค่เนี้ยใช่ไหม เขา เขาได้พูดต่ออะไรอีกไหมครับ
ไม่ เขาไม่พูด
แล้วสำหรับส่วนพิธีทางศาสนาครับ เราจะเอาไปไว้วัดที่ไหนอะไรยังไงครับ
วัดนาสีทองลูก
ครับ
เราก็รอหัวอย่างเดียวรอหัวก่อน
ครับ
ก่อนไปเอาตัวมาทำพิธีลูก
ครับ แล้วศพตอนนี้อยู่ที่ไหนครับ
อยู่เขาก็เขาพาไปมอ โรงพยาบาล รถอะไรอะ รถกู้ภัยพาไปไว้มอ
สำหรับลูกน้าหลวงเนี่ยแกมีกี่คนนะครับ
แกมีสี่คน
โตหมดแล้วใช่ไหมครับ
ใช่เรียนอยู่ วันนี้เขาสอบ สงสัยไม่ได้มาที
อ๋อ
คนหนึ่งก็อยู่กรุงเทพยังไม่ได้มาที
ครับ
แล้วคนนั่นแหละคนน้องเที่ยวตามหาพ่อก็อยู่ <laughs> มานั่งรออยู่
อ๋อลูก คนเล็กครับ
คนที่ คนที่สาม
อ๋อ อายุเท่าไหร่อะ
อายุเท่าไหร่ สามอายุเท่าไหร่อะลูก ยี่ ยี่สิบสองปีลูกเขา
อ๋อ
เขามีครอบครัวแล้วคนนั้นนะ
อืม ที่เราไปเยี่ยม อ่านายเอกครับ เป็นยังไงบ้างครับพี่ เขาได้พูดอะไรกับเราบ้างครับ
ก็เขาอาการเขาก็ปกตินะคะเขาไม่ได้แบบเหมือนเมายาหรือว่าอาการส่างจากเมายาอะไรนะ
ครับ ครับ
แล้วเขาก็บอกว่าเขาตัดสินใจดีแล้ว
ครับ
ที่ที่พูดเขากับเขาอะนะ แล้วก็พยายามถามเขาว่าไม่เสียใจบ้างเหรออะไรเงี้ย เขาก็ได้แต่ตอบว่าเขาตัดสินใจดีแล้วอะไรเงี้ย
ครับ
อืม แล้วก็ถามเขาว่าผลของการกระทำมันรู้ไหมว่าต่อไปจะเป็นยังไง เขาก็พยักหน้าเขาบอกว่ารู้ แล้วก็ถามเขาว่า เอ่อ ทิ้งหัวที่ไหน แล้วก็ให้เขาจ้องตา เขาก็ เขาก็ไม่ได้มีอาการแบบ แบบเหมือนจะโกหกอะไรนะเขาก็ยืนยันว่าเขาทิ้งที่สระไว้ตรงกลางอะค่ะ
ครับ อ๋อ ครับ
อืม
แล้วก็ ตำรวจได้ตรวจผลตรวจ ฉี่ปัสสาวะมีฉี่ม่วงมีสารเสพติดอะไรไหมครับ
ไม่มีสารเสพติดนะคะเพราะว่าเหมือนอาการเขาไม่ได้เล่นมาสักพักหนึ่งแล้ว
ครับ ครับ
ค่ะ เหมือนเขาไม่มี ไม่มีตังค์ด้วยอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ครับ ปกติเขาทำงานอะไรครับ
เมื่อก่อนประมาณ สี่ห้า ปีที่แล้วอะเขารับเหมา
ครับ ครับ
โครงเหล็กหลังคาค่ะแล้วก็
ครับ
พอเขาไปยุ่งยาเสพติดอะไรประมาณเนี้ยค่ะแล้วเขาก็ไม่รับผิดชอบงาน
ครับ
แล้วก็ชีวิตเขาก็เปลี่ยนเขาก็เลยแบบ
ครับ
เต็มรูปแบบแบบประมาณนั้นนะคะ
อ๋อ แล้ว แล้วล่าสุดเนี่ยครับ เขาได้ทำงานไหมครับ?
ไม่ค่ะ เขาก็ <chuckles> เขาก็เที่ยวเก็บหาของเก่าเก็บขาย แล้วก็เที่ยวหาขอเงินญาติญาติอะไรเงี้ย แล้วเขาก็
ครับ
มาเที่ยวขอเงินน้าหลวงอะค่ะ คนผู้ตายอะ
ครับ ครับ
ก็น้าหลวงก็ให้ข้าวให้ให้เงินอะไรกินใช้อยู่ประมาณเนี้ยค่ะ
ครับ แต่ว่าสาเหตุหลัก ๆ คือ ม ว่าพ่อเขาจริงไหม อะไรแบบเนี้ย เราเชื่อไหมครับ?
สาเหตุหลักๆว่าพ่อเขาจริงไหมก็เหมือนเหมือนจะว่าไหมเราก็ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์แต่เราถามเขาอะนะเขาก็บอกว่าเอ่อว่าพ่อเขาเรื่องเอาทีวีเขาว่าประมาณเนี้ยค่ะ
ใช่ ครับ
แต่เราก็ไม่รู้อะนะว่าจริงไหมอะไรเงี้ยเออเขาก็บอกว่า
ครับ
เขาก็โกรธเขาก็ว่าอย่างเงี้ยที่ที่ถามเขาเมื่อกี้อะนะ
ครับ
อืม
หลังจากที่เราเอาข้าวไปให้แล้วดูสีหน้าแววตาเขาเป็นยังไงมั่งครับพี่ตอนนี้?
ตอนที่คุยกับเขาเขาสายตาเขาแน่วแน่อะเขาก็ไม่ได้รู้สึกแบบ อืมรู้สึกเสียใจอะไรนะ
ครับ
เมื่อเมื่อกี้ก็ไปก็ร้องไห้อะนะก็คุยกับเขา
ครับ
อืมก็ว่าทำทำไมอะไรเงี้ยญาติกันทั้งนั้นเขาก็เขาก็ไม่ได้มีอาการแบบสลดอะไรเขาก็บอกว่าเขาตัดสินใจดีแล้ว
ครับ ๆ อ๋อ อืมพูดแค่นั้นนะพี่
อืม ใช่ เขาบอกเขาว่าที่เหลือก็ ช่วยเหลือตัวเองนะอะไรเงี้ยว่าต่อไปจะเป็นยังไงก็ให้เขารับกรรมไป
ครับ ครับ ๆ
นี่ครับได้ยินแล้วนะครับว่าเพราะอะไรทำไมถึงทำรุนแรงกันถึงขนาดนี้ ก็ว่ากันไปตามเวรตามกรรมตามกฎหมายตามที่ญาติบอกนั่นแหละครับเดี๋ยวความคืบหน้ายังไงค่อยมาว่ากันต่อนะครับโดยเฉพาะเรื่องการค้นหาศีรษะที่ยังไม่เจอ